เรามาทบทวนคุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์กันนี่นะจ๊ะพอเราเนะี่ยเราเนะี่ยมีคุณสมบัติพอเปรียบเทียบกับตัวท่านได้บ้างไหมข้อไหนนี่นะจ๊ะคุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์ผู้มุ่งที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคข้อที่หนึ่งก็ได้แก่อเคทตานี่นะจ๊ะ คือความไม่ติดอยู่ในของรักของชอบของคนอื่นหมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีใจมุ่งวิสุสูนทางแห่งพระนิพพานเป็นหลักสิ่งอื่นนอกเหนือจากนี้จะไม่มีติดอยู่ภายในใจของท่านเลยแม้แต่น้อยแต่จะติดก็ติดอยู่เพียงแค่เรื่องเดียวเท่าน,นั้น นั่นก็คือติดจการสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าตาของเราก็ติดจการสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อจะไปที่ที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะที่เราทวนนะจ๊ะคุณสมบัติของพระบริษัท์ข้อที่สอง ดแกนิราลยตานิราลยตาภาษาบาลีนี่เพราะมากเลยคือความไม่อะไรเกี่ยวกับในสิ่งของภายนอกไม่อะไรอวอรนเลนะจ๊ะหมายความว่าพระพธิธัตว์จะเป็นผู้ที่มีใจมุ่งไปสู่ความบริสุทธิ หลุดพ้นจากเรื่องพันธนาการทั้งหลายในชีวิตไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของอิจฉาโลกทั้งหลายต่างก็หลงไหลได้ปลื้มพระบริษัตก็จะไม่หลงยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นรเราทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือสิ่งของ แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ใจไม่เป็นอิสระโมเวไปผูกพันนะจ๊ะแล้วเป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์ทุกคนต้องติดอยู่ในภพคือถ้าผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของที่ยังอยู่ในภพสามเราก็ยังติดอยู่ในภพสามยากที่จะทำจิตให้หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสท,ทั้งหลายได้นี่จ้ะถ้าเราใจเราไปติดของนอกภพ เราก็จะหลุดออกจากพบที่เราอยู่นี่เนาะโดยเบื้องต้นก็คือไม่ติดอะไรในภพสามก่อนถึงจุดจุดหนึ่งพอถูกส่วนก็จะมีของนอกพบมาให้เราติดจะผุดผ่านกันมาเองเนมจ๊ะเมื่อเราพิจารณาของชีวิตทุกๆชีวิตว่า ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นะอ่าก็จะหลุดได้ ไปผูกพันไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากคลายความผูกพันไม่มีทางเลือก สบ,บายสบ,บายอย่างที่ไม่เคย เนี่ยถ้าเราปล่อยวางอย่างนี้ได้นี่ยะจ๊ะใจก็จะหลุดจากภพสามแล้วก็มีสิ่งนอกภพมาให้เราผูกพันแทนผ่านเราหลุดไปเลยอย่างนี้นะจ๊ะแต่ถ้าเวลาใใจเราเป็นอย่างนี้จะต้องอยู่ในภพจ้จ ่างนี้อยู่ในภพแน่คุณสมบัติข้อที่สของพระโพธิสัตว์ในแกนจากโคคือความเสียสระการแบ่งปันแมายวาม่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีความยินดีในการเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับเพราะอัตยาิยสัยในปกติของพระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้จะเกิดมาพื่อสละความตระณีออกจากใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในทุกๆชาติที่ท่านเกิดมาสร้างบาร,รมีท่านยังได้สละทรัพย์สละอวัยวะหรือแม้กระทั่งสละชีวิตของตัวท่านเองให้แก่ผู้อื่นเพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่งของตัวท่านเองและมวลมนุษยชาติทั้งหลายนั่นคือการได้ตัรูุพระอนุตตรสัมมาสัมพธิยาน เป็นพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าในอนาคตแต่เหตุนี้เองพระพริษัทจึงถือเป็นสุดยอดของบุคคลที่มีความเสียสละและก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ของโลกและจักรวาลอย่างแท้จริงนี่เป็นตัวจริงนะจ๊ะคุณสมบัติข้อที่สี่คือปาหาหนังคือความปล่อยวางหมายความว่าพระพริษัทจะเป็นผู้ที่สามารถปล่อยวาง เรื่องราวต่างๆที่มากระทบใจได้อย่างง่ายได้พระเดิปกติแล้วนี่พระบริษัทจะเป็นผู้ที่มีใจไม่ผูกโกรธใครไม่ว่า,ารา้ายใครไม่ถือสาความใครและไม่เอาเรื่องใครเลยแม้แต่น้อยซึ่งก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายแต่ก็ไม่ยากแต่ก็มักจะไม่ค่อยทำกันนี่เนาะพระบริษัทจะมีแต่อารมณ์ที่อยากจะสั่งสมบุญสร้างบารมีให้ ยิ่งย่งเงินไปเพียงอย่างเดียวอย่างพวกเราเห็นไหมอยากจะสั่งสมบุญบารมีกันไปอย่างเดียวใช่บจ่จ๊ะใช่ค่ะเอาสักองค์ที่<า>นี่เนาะ <c oughs> คุณสมบัติของพระโริษัตข้อที่ห้าแต่แกอปุณณาววตินาเนี่ยที่เขาบอกภาษาบาลีเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องแต่เพระาะดีนะอปุณณาววตินาเนี่ย ดูความหมายใน,นจริงเพราะใหญ่คือความไม่คิดกลับกลอกหมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีความคิดกลับกลอกไปมาอปุณนะารวตินาะเพราะโดยปกติแล้วพระโพธิสัตว์จะเป็นคนที่มีสัจจะประจําใจคือเป็นคนจริงเมื่อแต่งใจบวชอุทิชีวิตก็บวชอุทิชีวิต <Yeah. S 1> อันนี้สมมุติได้ฟังนะ yeah. อ๋ oh, จริง <Yeah. S 1> ไม่น่าวอยหลังหลอกเหมือนบางคนในโลกทั่วๆไป mm hmm. คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นพูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้นและทุกคำพูดหรือทุกการกระทําของพระโพธิสัตว์จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขต่อตัวท่านเองและชาวโลกเท่านั้น ดังนั้นสันวนไทยที่ว่าปากไม่ตรงกับใจจึงไม่สามารถนำมาใช้กับพระโพธิสัตว์ได้นี่เนาะคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นคุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์ข้อที่หได้แก่สุขุมัตตาโอภาษาเพลาะมากเลย สุคมัตาคือความละเอียดรอบขอบภาษาบาลีนี้นะ่าศึกษาเราเก็บคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าไว้ความรู้ที่จะทำให้เราดับทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้เนี่ยน่าศึกษามากกว่าภาษาใดๆเลยในโลกนี้นะ จะมาในภายหลังก็คือภาษาไทย,ยพล้วเก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายเอาไว้<ะ>ก็มีภาษาบาลีกับภาษาไทยเนี่ย<อ>นี่นะภาคโปรดภาคปราปรบนี่นะสุขุมตาคือความละเอียดรอบคอบหมายความว่าพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบช่างสังเกตและเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ไม่ประมาทเลอเลอจะไม่เหตุให้เสียการเสียงานและก็เสียเวลาในการสร้างบารมีเพราะเวลาทุกนวินาทีของ,ของพระโพธิสัตว์นั้นมีค่าเป็นอย่างยิ่งเวลาที่อยู่ในโลกมนุษย์นี้มีไว้เพื่อใช้สร้างบารมีนี่นะเจ๊ะเพราะพระโพธิสัตว์ท่านจะใช้ทุกนวินาทีเป็นไปเพื่อการนี้ ถึงเดปกติแล้วพระโพธิสัตว์จะทำงานที่ท่านต้องรับผิดชอบอย่างวิถีพิถันและก็ละเอียดรอบคอบไม่ว่างานนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อตัวท่านเองหรือต่อผู้อื่นก็ตามท่านก็จะทุ่มเททำงานนั้นนั้นอย่างเต็มที่เต็มกำลังและทำอย่างสุดความสามารถเท่าที่ตัวท่านจะทำได้คือถ้าเนื้องานมีรก็จะทำไปเกิดร้อยเนี่ อย่างหัวใจของยอดนักครบของทัพธรรมที่จะไปตามภูมิบุญบัพร์บัณฑกาแก้วนอ,อนหรือบวชพระนึงแสนรูปนี้นะจ๊ะคุณสมบัติของพระโวติสข้อที่เจ็ดนี่ภูมิมงคลทิยตัดสโรปเป็นวัดสมมาตรสุจ้าพระองคหนึ่งในอนาคตนะจ๊ะได้แก่ มหันตตานี่เขียนอย่างนี้จ้ะมหันตตาเพราะมากเลยคือความเป็นของใหญ่นี่ถ้าแบบอธิบายเราคงเข้าใจยากเราก็นึกว่าโคตรเพชรชหมายความว่าพระบพิสัทว์เป็นผู้ที่มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ และมีจที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีประมาณประดุดดังความกว้างใหญ่ของท้องมหาสมุทรอันเนื่องมาจากท่านไน้มองเห็นหนึ่งประโยชน์สุขที่จะเกิดขึ้นแกมววมนุษยชาติเป็นอย่างมากที่สุดอย่างพวกเราลุยกันสะบั้นหันแหลกชวนบวทีละล้านทีละล้านอย่างนี้นะจ๊ะอย่างนี้เรียกว่ามีคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์ข้อนี้จ้ะนี่อ่ะ ดังภาษ,ษาบาลีว่าแปลว่าความเป็นของใหญ่หมายถึงถูกต้องจ้ะเก่งมาก <c oughs> นี่อย่างนี้นะเอาอีกไหม <as> ออคุณสมบัติพิเศษของพระโพธิสัตว์ข้อที่8 ดูซิว่าเรามีข้อนี้กันไหมนะจ๊ะธุรานุโพทัตตาเพราะมากเลยนี่เขียนงี้นะจ๊ะธุรานุโพทัต,ตาคือความเป็นพูดที่บุคคลทั่วไปจะรู้ตามได้ยาก ความเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปจะรู้ตามได้ยากหมายความว่าท่านเป็นผู้ที่มีความคิดเหนือกว่าวิสัยของบุคคลทั่วไปจะคิดได้พูดปั๊บเดินหนีอะไอเีอันนี้สนุกสนุก <c oughs> <c oughs> คิดจริงนี่เรียกว่าอเอ,อ๊ะทำไมเก่งยังเลยอ๋อะนะ <c oughs> ตันนี้เป็นพระพระบริษัทประกอบด้วยจิตใจที่สูงส่งมีความกล้าที่จะคิดและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ดีงามเขอที่แปดคือ <c oughs> คือหมายความว่าคิดทำเกี่ยวกับเรื่องความดีถูกต้องแต่ครานที่พระพธทิศตว์เป็นผู้ที่มีจิตใจที่สูงส่งอย่างยิ่งดังนั้นท่านยังคิด ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้หลดพ้นจากความทุกข์ด้วยวิธีการต่างๆอย่างมีขั้นตอน,นาจากแสนไปห้าแสนห้าแสนไปล้านเลยนี <c oughs> น่นะอย่างมีขั้นตอนบวชเป็นพระอา,าจารย์พพิริย์เจ็ดสัปดาหแล้วก็ไปบวชเข้าวรรษา,าออกเดินทะดง อ๋ออยู่รับกระทิแล้วอ,ออกเดินทะดงไปพัฒนาพัฒนาเป็นวัดบุแล้วก็ชวนญาติโยมให้ถูกต้องแล้วก็ชวนเด็กตัวเล็กๆมาปลูกฝังามจามจำชาูุจ้าไปพู้มีจิตใจที่สูงส่งในนั้นท่านายังคิดจะช่วยเหลือผู้อื่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ในวิธีการต่างๆอย่างมีขั้นตอน ก็ท่่นยังมองการกละไรถึงเหตุแห่งปัญหาและปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการภายภาคหนะ้า<อ>จึงทำให้ท่านสามารถวางแผนป้องกันเหตุแห่งปัญหาเหล่านั้น<อ>และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างดีเยี่ยมจนทำให้งานทุกอย่างสำเร็จเลอะร่วมไปได้อย่างงดงาม